กลับมาในช่วงนี้นะฮะก็ยังเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับของการเบิกจ่ายเงิน
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ของประกันสังคมครับคุณอธิชาครับจริงๆแล้วหลายคนบอกว่ายื่นเรื่องไปสองเดือนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
บางทีก็ได้เงินมาบ้างบางทีก็คนอื่นได้เยอะกว่าเราบ้างนะครับวันนี้นะครับเรามีทางออกให้แล้วก็จริงๆแล้วการยื่นสิทธิ์พร้อมกันแต่ได้รับเงินไม่เท่ากัน
อ๋อ เหรอคะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
นี่คือสาเหตุของการล่าช้าในการเบิกจ่ายเงินหรือเปล่านะครับติดตามได้ในรายงานพิเศษคลุกวงในทุกความโปร่งใสเราตรวจพร้อมตรวจสอบนะครับสามารถติดตามชมสารคดีนะครับเชิงข่าวคลุกวงในรายการห้องข่าวรัฐสภา Channel ภาคค่ำทุกวันจันทร์อังคารและก็ศุกร์ทางโทรทัศน์รัฐสภาครับ
โควิด สิบเก้า กำลังจะหมดไป แต่ทำไมเงินประกันสังคมถึงยังไม่ได้ คือเสียงสะท้อนของผู้ประกันตนที่ขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคม แต่กลับพบกับความล่าช้าปัญหาจุกจิกสารพัดอย่างที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่ช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ สำนักงานประกันสังคมควรจะเป็นหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือลูกจ้างได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินให้กับผู้ว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วัน ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยื่นขอใช้สิทธิ์จำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย โดยแบ่งเป็นยื่นขอใช้สิทธิ์รายใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสาม รายแต่มีการวินิจฉัยสั่งจ่ายสะสมรวม หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย รวมเป็นเงิน เจ็ดล้านหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แต่ในทางปฏิบัติกลับมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย จึงทำให้เกิดข้อสงสัยถึงการทำงานของสำนักงานประกันสังคม ว่าเป็นเพียงแค่การบริหารงานผิดพลาด หรือเกิดความล้มเหลวในการบริหารอย่างสิ้นเชิง
เหตุติดขัดตอนนี้คือส่วนมากลูกจ้างก็คือ บางคนได้เงินแล้ว คือเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน แล้วทางในส่วนของนายจ้างเนี่ย เรายื่นข้อมูลมาเป็นก้อนเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน แต่บางคนได้ บางคนยังไม่ได้ เราไม่รู้เราไม่เข้าใจว่า
แล้วไงมันน่าจะ process ไง อืม
ระบบเขาจะลิงก์ยังไงในส่วนลูกจ้างกับนายจ้างถึง
อ่า
พนักงานถึงจะได้ตังค์เมื่อไหร่วันไหนยังไงคือไม่รู้รายละเอียดเลยมันก็เลยทำให้เราต้องเข้าไปที่ประกันสังคมนนท์ซึ่งก็พูดตรงๆว่าประกันสังคม
อืม โห ยากมาก
ยากมากแล้วบางทีถามเขาเขาก็ให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนไม่อะไรเงี้ย
น้อง น้องไปสองทีน้องโพสต์บอกเลยว่า
แล้วก็พูดจาไม่ดีพูดตรงๆ
บริการไม่ดี น้องใช้คำว่าห่วยแตกเลยอะ
ผู้ประกอบการธุรกิจด้านการบริการภาคพื้นดินทั้งหมดให้กับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ยอมรับว่าเมื่อสายการบินต้องหยุดบินจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พนักงานทั้งหมดของบริษัทกว่า สองพัน คนต้องว่างงาน บริษัทจึงได้ทำเรื่องยื่นมาที่สำนักงานประกันสังคมในทันที แต่ในขณะนี้ผ่านไปกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว พนักงานของบริษัทก็ยังไม่ได้รับเงินครบทุกคน ทั้งที่ยื่นเรื่องไปพร้อมกัน ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการทำงานที่ล่าช้าของสำนักงานประกันสังคม
ตรงนี้ก็ทำให้ประกันสังคมก็ต้องมาวิ่งบันทึกการแจ้งของผู้ประกันตนที่แจ้งเข้ามาว่าเขาขอรับสิทธิ์รับเงินตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ให้พูดง่ายๆก็เคสอย่างเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องหาทางที่จะ delete ออกอยู่ดีเราจะไป เอาออกเลยก็ไม่ได้ก็ต้องฟังนายจ้างด้วยเมื่อนายจ้างแจ้งมาว่ามีการจ่ายค่าจ้างมีหลักฐานว่าจ่ายค่าจ้างให้เราเราถึงจะเอ่อเอาเคสเหล่านี้ delete ออกไปนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งก็ อยากจะฝากไปยังลูกจ้างผู้ประกันตนด้วยนะครับว่าสิทธิประโยชน์ที่สำนักงานประกันสังคมให้นี้เรียกว่าเงินทดแทนการขาดรายได้ถ้านายจ้างยังจ่ายค่าจ้างอยู่เนี่ย ก็ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์จากตรงนี้ถ้าท่านยื่นเข้ามาโดยเผื่อว่าจะได้เนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานที่จะไปบริการเคสอื่นเนี่ยมันก็ล่าช้าลงเพราะต้องมาหาสอบหาข้อเท็จจริงของท่านว่าเพราะอะไรนายจ้างไม่แจ้งมาทำไมนายจ้างไม่ยืนยันให้ไม่รับรองให้ว่าท่านหยุดงานแล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ
มีเงินเพียงพอจ่ายหรือไม่เป็นการตั้งข้อสังเกตถึงความล่าช้าในการเบิกจ่ายเงินในครั้งนี้ เพราะกองทุนประกันสังคมถูกบริหารจัดการจัดผลประโยชน์นำเงินไปลงทุนในรูปแบบต่างๆ จึงอาจเป็นไปได้ว่าทำให้กองทุนนั้นขาดสภาพคล่อง ไม่มีเงินใช้จ่ายในการหมุนเวียนให้กับประชาชน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นประชาชนจำนวนมากกว่าล้านคนในช่วงเวลาที่เร่งด่วนเช่นนี้ครับ
เงินลงทุนก็คือเงินลงทุนนะครับผมว่าเงินอยู่ในประกันสังคมที่ลงทุนระยะสั้นที่จะเอามาเยียวยามีคงไม่ได้ขาดสภาพคล่องนะครับแต่อยู่ที่วิธีการ บริหารจัดการระยะสั้นมากกว่าขาดประสิทธิภาพ วันนี้เราก็ได้ติ่งให้เพิ่มประสิทธิภาพ จะทำยังไงนะครับให้ตอบสนอง ผู้ประกันตนนะครับให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุด ปัญหาความล่าช้านะมัน มันไม่ใช่เงินเยียวยาเหมือนกับเงินรัฐบาล เพราะนั้นมันคือ ห้าพัน บาทมันเคาะได้เลยมันได้เท่ากันหมด แต่นี้มันต้องมาเป็นรายบุคคลมาคำนวณ แล้วบางอย่างนายจ้างเขา ระงับกิจการชั่วคราวก็มี หยุดกิจการจริงๆก็มี สอง ยังไม่ได้รับการ คล้ายๆว่าส่งยังไม่ถึงหกเดือนก็มี นายจ้างยังไม่รับรองก็มี เพราะมันเป็นใช้ระบบ by hand มันไม่มี เอ ไอ ตรวจสอบคือคิดไป รายคำนวณรายบุคคล แล้วทีนี้ก็ปัญหาเขาก็เลยกระจายให้แต่ละพื้นที่ช่วยคำนวณ เพราะคนก็เป็นกรมของเราทำงาน ทำงานรูทีนของเราปกติแล้วเอาปัญหาคนเป็นล้านมาให้กรมทำ เพื่อสนองนโยบายเพื่อที่จะเยียวยาอย่างนี้มันก็เลยเกิด อุปสรรคล่าช้า
ความห่วงใยในการนำเงินกองทุนประกันสังคมมาใช้เยียวยาแก้ปัญหาในครั้งนี้ คือการนำเงินมาเยียวยาเกินขอบเขตกฎหมายที่กำหนดไว้ให้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ซึ่งอาจส่งผลกระทบในการบริหารกองทุนขาดเสถียรภาพได้ในอนาคต และอาจกระทบต่อสิทธิประโยชน์ทดแทน สำหรับผู้ประกันตนนั้นการแก้ไขปัญหานี้เป็นเพียงการแก้ปัญหาในระยะสั้นครับ แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อไปในระยะยาวด้วย ยังคงมีอีกหลายกลุ่มที่คัดค้านแล้วไม่เห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าว หลายคนยังคงมองว่าเป็นการผลักภาระให้กับกองทุนประกันสังคมหรือไม่ แล้วถูกต้องแล้วหรือที่จะนำเงินของประชาชนมาช่วยประชาชนเอง ยังมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้ แล้วมองว่าน่าจะมีทางออกที่ดีมากกว่านี้เราจะไปพบกับพวกเขาในครั้งหน้าครับ
ค่ะก็ติดตามกันได้เป็นประจำนะคะคลุกวงในในวันนี้วันจันทร์แล้วก็วันอังคารสาม
ครับ จันทร์อังคาร ครับ
วันต่อสัปดาห์นะคะเป็นสารคดีเชิงข่าวที่ติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาในห้องข่าวรัฐสภา Channel ภาคค่ำค่ะ
ใช่ครับ